ซีซั่นนี้ไม่รอด เต๋าสมชายแจ้งติดโควิด สิบเก้า เบื้องต้นยังไม่มีอาการใดๆ แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะมียอดผู้ติดเชื้อลดลงจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด จนทำให้ประชาชนสามารถกลับมาทำงานได้ปกติแล้ว แต่วงการบันเทิงก็ยังมีศิลปินดาราทยอยแจ้งผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่อย่างเต๋าสมชายเข็มกลัด ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ซีซั่นนี้ไม่รอด ออกมาแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ผลตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แต่เบื้องต้นไม่มีอาการใดๆ และเข้ารับการรักษาตัวตามกระบวนการแล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมระบุว่า ตรวจพบเชื้อ แต่ไม่มีอาการใดๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้อีกค่ะว่า ตรวจพบเชื้อโควิด เนื่องจากใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อในการทำงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ไม่มีอาการใดๆ ตอนนี้ได้รับการดูแลจากแพทย์เรียบร้อยแล้วครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม ขณะที่เพื่อนพี่น้องดาราต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจให้เต๋าสมชายหายป่วยในเร็ววัน